สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยมีการเปิดเผยทรัพย์สินและหนี้สินของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ โดยมีทรัพย์สินจำนวนกว่า หนึ่งพันยี่สิบ ล้านครับแล้วก็มีหนี้สินเงินเบิกเกินบัญชีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้าน โดยมีทรัพย์สินนะครับกว่า หกร้อยห้าสิบเก้า ล้านครับประกอบไปด้วยเงินสดแล้วก็เงินฝากอีก หกสิบแปด ล้านครับเงินลงทุนที่ดินโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างครับยานพาหนะเนี่ยห้าสิบล้านครับสิทธิ์และสัมปทานอีกแปดสิบเจ็ดล้านแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้าน ในส่วนของคู่สมรสครับ มีทรัพย์สินอยู่สามร้อยหกสิบเอ็ดล้าน ซึ่งประกอบไปด้วยเงินสดเงินฝากเงินลงทุนยานพาหนะครับสิทธิ์และสัมปทานแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆกว่าสองร้อยห้าสิบหกล้าน